ได้ตรงนี้เลย
สวัสดีครับคลิปนี้ก็ได้มา
ท่านใดไปทานหยิบได้เลยตรงนี้เจ้าค่ะ
ทำบุญ
เนี่ยพี่สาวใจดีเหลือเกิน
วัน อาสาฬหบูชา
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไปทานที่บ้านเจ้าค่ะพี่สาวใจดีมาออกโรงทานหยิบได้เลยเจ้าค่ะ
นะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับ กำลังใส่บาตรกันอยู่นี่นะครับดูบรรยากาศภายในวัด
หยิบได้เลยเจ้าค่ะ หยิบเลยกล่องเลยหยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยค่ะไม่ต้องเขินนะพี่สาวใจดีบอกเจอพี่สาวพี่ไทยครับทาน
ที่หนุ่มลำชี มาทำบุญเป็นประจำนะครับ
สอนหาหยิบได้เลยเจ้าค่ะมีพี่สาวหยิบให้ก็ได้สาธุจ้ะ
วันพรุ่งนี้ก็วันเข้าพรรษากันแล้วนะครับ ดูคลิปบรรยากาศนะครับ
นี่บุญกุศลหล่นทับพี่น้อง
นี่สวยงามมากเลยนะครับ
จ๋าฝากไว้ตรงนี้สาธุจ้ะสาธุจ้ะ นี่แหละครับเจอแต่คนใจดีใจบุญครับมาที่วัดปากปิ้งบอกแล้วครับมาที่วัดปากปิ้งมีแต่คนใจดี
ครับ นี่ผู้คนนะครับ พุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย
ดี มานั่งกับคุณพี่ ชายพี่สาวเนี่ยเอาข้าวเหนียวไก่ทอด
นะครับ และก็ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เต็มไปหมดนะครับอยู่ตรงนี้
มาแจกที่เอาไปทานที่บ้านนะอย่าเพิ่งทานที่นี่
นะครับ
เดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน
ในคลิปนี้หนุ่มนนทรีก็ได้มาถ่าย
คนละชุดคนละชุดเจ้าค่ะ
คลิปบรรยากาศมาให้ชมกันการทำบุญแต่เช้านะครับ
คนละชุด เนี่ย ประมาณ 300ชุดขออภัยคนละประมาณเห็นแล้ว3ตะกร้าโอ้ยสาธุสาธุคนละชุด
แต่วันนี้ตอนเช้านี่ฝนตกนะครับ
คนละชุดได้เลยเจ้าค่ะสาธุ
ตอนหนุ่มนนชีมาครั้งแรกฝนไม่ตก
เอาไปทานที่บ้านนี่แหละครับคนใจบุญใจดี
แต่ตอนนี้ฝนตก
เมื่อมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นทำบุญการให้ทานก็เป็นทานที่บริสุทธิ์
แต่พุทธศา สนิกชนชาวพุทธนะครับก็ไม่
นะ พี่สาวขอบูชาแด่องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่าเราตั้งใจมาแล้ว
ย่อท้อนะครับต่างก็มาร่วมทำบุญ
ให้ทำทานการให้
อุทิศส่วนกุศล นะครับให้ผู้ล่วงลับทำบุญกันเป็นประจำ
นะครับนะ ท่านใดนะครับนะยังไม่ได้ข้าวเหนียวไก่ทอดเรียนเชิญด้านนี้ครับร้านของผมนะ
นะครับ ในวันนี้เป็นวันพระใหญ่วัน
แจกฟรีเจ้าค่ะ
วิสาหบูชาแล้วก็วัน
แจกฟรีเพราะเราไปทานที่บ้านนะลูกนะ
เข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ให้สวยรวยเจ้าค่ะ สาธุสวดมนต์แจกทานที่เจ้าค่ะ
นี่ เราก็เลยเอาบรรยากาศ
ข้าวเหนียวแจกฟรีด้านนี้จ้ะไม่ขอผมนะ
การใส่บาตร นะครับ
หยิบได้เลยเจ้าค่ะจะเป็นการแจก
พี่น้องชาวพุทธมาใส่บาตรกัน
พี่สาวลูกชาย
นะครับเป็นบรรยากาศที่
เนาะ นี่
คึกคักนะครับถึงว่าจะมีฝนตก
แล้วบอกว่า ถ้าจะมาทำบุญ
ปรอยๆ
ออกโรงทาน นะครับเนาะก็ขออนุโมทนา
แต่ก็ไม่ท้อถอยนะครับในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ
เอาข้าวไก่ร้อนๆกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลูกมาจากเชียงใหม่เลยนะคุณพี่ใช่ไหม
ที่วัดบางปิ้งนะครับ
ข้าวเหนียวเชียงใหม่ไก่ซีพีใช่ไหม โอ้สาธุสาธุนะ
นี่บางทีก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ
ให้สุขสวยรวยเดิมนะเจ้าภาพ ที่นำไก่ข้าวเหนียวมา
ใครที่ยังไม่ได้ออกมาหรือว่าใครที่ยังไม่มาก็
ออกโรงทานแต่ยังมีนะครับ ด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับเชิญครับ
เชื้อเชิญนะครับใกล้บ้านท่านนะวัดที่ไหนก็ได้นะครับการทำบุญเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้อง
สาธุได้ได้ก็ได้ครับเชิญครับ
วัดไกลๆนะครับวัดใกล้ก็ได้บุญหมดนะครับ
โอ้มีแต่คนใจดีเหลือเกินครับมาที่วัดปากปิ้ง
อยู่บ้านเฉยๆมันมี
นะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดของเรา
นะครับไม่คิดจะทำบุญก็ไม่ได้บุญเลยครับ
นะครับโดยเฉพาะพี่ชายพี่สาวเนี่ยเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาออกโรงทานด้วยสาธุเอาคนละชุดคนละชุดเจ้าค่ะ
บุญไม่มีขาย อยากได้ก็ทำเองนะครับบุญกุศลเนี่ย
โอ้ยสาธ
บรรุยากาศนะครับ
สาธุให้สุขสวยเกินกว่าเดิมนะอนุโมทนาสาธุพี่ชายพี่สาวส่วนท่านใดไปทำบุญพระไตรเดินตรงมาด้านนี้นะครับเนาะ
ครับบรรยากาศ พุทธศาสนิกชนก็ กำลังเดินทางมาทำบุญนะครับมาสายไม่เป็นไรนะครับ
สร้างบุญพระไตรฝากไว้ในบวรของพระ